โอเค นี่เรากำลังเตรียมไปแคมปิ้งกันนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิววิธีการเก็บเต็นท์กับกางเต็นท์ให้ดูทริสตันอยู่ไหน ฮัลโหลทริสตันกำลังทดลองจ๊ะเอ นี่ทริสตันอยู่นี่ เตรียมพร้อมยังครับ
ยังครับผมกำลังสนุกอยู่เลยครับ
มาเก็บเต็นท์กันเดี๋ยวจะสอนเก็บเต็นท์กับกางเต็นท์เร็วออกมาเร็ว อ่ะเร็วจะสอนเก็บเต็นท์ให้ดู วิธีเก็บนะคะ เราสามารถเก็บได้
ช่างมนต์ไปแล้ว
วันนี้นะคะ จะมาสอนวิธีการเก็บเต็นท์ จ๊ะเอ๋ อันนี้คือเต็นท์ที่เราจะต้องใช้ทุกปีในการไปแคมปิ้ง แล้วคือที่สำคัญเนี่ย
ครับ
เราจะไปงาน ภาวนาเพื่อแผ่นดินทุกๆปีก็คือจะต้องมีการกางเต็นท์ที่สระบุรี
ครับ
เดี๋ยวจะมาสาธิตวิธีการกางเต็นท์กับเก็บเต็นท์ง่ายๆ ภายใน 2 วินาที
มันนานกว่า2 วินาที
คือเต็นท์รุ่นที่ใช้นะคะ Quechua เนี่ย two second three step เหรอ อันนี้คือรุ่น Fresh and Black อันนี้คือเป็นเต็นท์ที่เราใช้กัน แล้วก็ถือว่าไม่ยาก แต่ว่ามันก็ไม่ใช่2 วินาทีอ่ะ มันแอบนานกว่านั้นอะ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ปะมา เดี๋ยวสอนเร็ว
โอเคครับไม่เป็นไรครับผมเปิด
พี่ซันก็ชอบมากเล่น เล่นตลอด ทำให้อยู่ห่างจากอุปกรณ์มือถือได้ พอสมควรนะคะ แต่ก็ต้องพาไปเที่ยวบ่อยๆ เราเข้ามาในเต็นท์แล้วนะคะ อันนี้คือเป็นจุดแรก ไอ้ส้มๆ อันเนี้ย ก็คือจะเป็นตัวที่เราดึงออกมาติดกับข้างนอก
อือฮึ
คือดึงส้มๆข้างในมา แล้วก็คือเอามากดล็อกกับตัวด้านนอกตัวนี้ เดี๋ยวเราดูวิธีกันนะว่าทำยังไง ตามเข้ามาเลย อันนี้คือเราดึงส้มๆนี้ออกมาปะออกไปแล้ว
อุ้ย
เราก็เอาส้มๆเนี่ย ออกมา แล้วก็มาล็อกกับตัวนี้
มันคือสีแดงนะครับ
เห็นไหม แล้วตัวบนก็ล็อกกับตัวนี้
ให้เขาดูหน่อยครับ นี่นะครับ
อันนี้คือ step แรก pause ก่อน เราดูที่ตัวสีเหลือง นี่ ตัวสีเหลืองจะมี2ตัว เราก็เอาสีเหลืองเนี่ย
อุ้ยไทยติดไม้
มาล็อกอันนี้อันหนึ่ง ดูดิ
เมื่อกี้ไทยติดไม้
ไม่เป็นไร อีกตัวหนึ่ง ก็คือล็อกอันนี้ข้างบน เย้ อันนี้เราก็จะได้เต็นท์แบบนี้แล้วตะดาน
เต้นยักษ์แต่ว่าเราจะใส่เข้าไปไม่ได้นะครับ
อาทิตย์ด้านท้ายแบบนี้ 3 2 1 อันนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เป็นอย่างนี้ แล้ว step ต่อไปเนี่ย ก็คือการดึงอันนี้เข้ามา กดตรงนี้ที่ยากนิดนึง เพราะมันต้องออกแรงเยอะ อันนี้ดึงปุ๊บ แล้วเราก็จะหมุน นี่ ตะแดน แล้วเราก็เอาอันนี้มาคล้อง
เพื่อให้มันไม่กระเด้งออกมาใช่ไหมครับ
ใช่ คือมันก็เกิน2วินาที แต่ก็คือถือว่าพอได้อยู่ แล้วตรงนี้เราก็แพ็คใส่กระเป๋าอันนี้ได้เลย โอเคไหม สะดวกไหม
สะดวก
โอเค วันนี้จะมาสอนกางเต็นท์ Quechua รุ่น Fresh and Black 2 second 3 ก็คือมันจะเสร็จได้ภายใน2วินาที แต่จริงๆแล้วมันก็ถือว่าอย่างนั้นแหละ ตอนกางอะ2วินาที แต่ตอนเก็บอะไม่ใช่ เดี๋ยวจะโชว์อุปกรณ์ก่อนว่า ข้างในเนี้ย จะเป็นสมอ
เป็นหมุดครับ
เขาเรียกสมออะ เราก็ต้องเตรียมสมอกับค้อนไปตอก อันนี้จะเอาไว้ตัวล็อก นี่มันจะอยู่ด้านในที่เราเก็บเอาไว้
แต่ว่าเมื่อเช้านะครับ
มาแล้วจะหน้าตาเป็นอย่างนี้ แต่เขาบอกว่า S2 2 second เนี่ยก็คือตอนกลาง วิธีทำเนี่ยก็คือถือว่าเร็ว เราก็ปลดล็อกสีเหลืองก่อน นี่ ปลดล็อกสีเหลือง2อัน เห็นไหม แล้วก็ปลดล็อกสีส้ม2อัน สีส้มอยู่ไหน หาสีส้มก่อน
ตรงกลางใช่ไหมครับ
หาสีส้มไม่เจอ
ตรงกลาง
อ๋อ อันนี้คือเป็นตัวดึง สีส้มอยู่นี่นะคะ โอเค กดเปิด มันจะไอ้นี่แล้วนะ ถอยไปอีก เลนจะกลางแล้วนะ 1 2 3แดน นี่ก็คือวิธีการ กางเต็นท์และเก็บเต็นท์แบบง่าย
กรุณาปิดหน่อยครับ
ๆบาย